สวัสดีจ้า วันนี้แอดจะพาทุกคนไปดูโมเมนต์สุดน่ารักของเหล่าลิลลี่ แฟนคลับของลิซ่าจากทั่วทุกมุมโลก ที่บอกเลยว่าแต่ละอันนี่มันน่ารักจนแอดอดยิ้มตามไม่ได้เลยทุกคน พร้อมแล้วไปลุยกันเลยยี่ เริ่มกันที่ข่าวร้อนๆเลยจ้า ล่าสุดมีคนแอบเห็นลิซ่ากำลังซ้อมคอนเสิร์ต Deadline World Tour ที่โกยังสเตเดียมค่ะ โอ้โห แค่ได้ยินว่าเขากำลังซ้อมเพลง Kill This Love Remix แอดก็ตื่นเต้นแล้ว นึกภาพลิซ่า on stage กับสเต็ปแดนซ์แบบโหดๆ พร้อมพลังงานสุดปัง แค่แอบเห็นหน้าน้องลิซ่าผ่านภาพหลุดนิดๆหน่อยๆ แฟนๆ ก็กรี๊ดกันลั่นแล้ว บอกเลยว่าแอดเองก็อดใจรอไม่ไหวแล้วเนาะ คิดถึงลิซ่ามาก ทุกคนเป็นเหมือนแอดหรือเปล่า อยากเห็นน้องขึ้น stage ไวๆแล้วใช่ไหมล่ะ ต่อมาแอดจะพาไปดูผลงานศิลปะสุดปังจากซาเมนตาเลเซียก ศิลปินและครีเอเตอร์ชาวโปแลนด์ ที่เขาทุ่มเทวาด fan art ของลิซ่าให้แบบสุดใจ ภาพนี้คือลิซ่าในลุคที่ทั้งหวานละมุนและแซ่บเวอร์ น้องมาในชุดสีแดงลายเหมือนเมล็ดสตรอเบอรี่ น่ารักปนเซ็กซี่แบบผู้หญิงยุคใหม่สุดๆ เส้นสายที่ซาเมนตาวาดใบหน้าลิซ่านี่คือละเอียดมาก นัยน์ตาดูซึ้ง มีชีวิตชีวา ปากอมชมพูนิดๆ ผมสีน้ำตาลอ่อนปล่อยสลวยธรรมชาติ ในท่าเอียงไหล่มองสบตาคนดูนี่คือแบบ โอ้ย ละมุนราวกับลิซ่ากำลังกระซิบอะไรหวานๆกับเราเลย แอดเห็นแล้วอยากเอาใส่กรอบรูปไปตั้งที่บ้านเลยล่ะ แฟนคลับคนนี้เขาเก่งจริงๆ เนาะทุกคนว่าไหม ไปต่อกันที่พลังของลิลลี่ทั่วโลก แฟนคลับลิซ่าเขาจัดโปรเจกต์ Lily Flag Support กันแบบยิ่งใหญ่เลยจ้า ล่าสุดที่สนามโกยังวันที่ ห้าถึงหก กรกฎาคมนี้ เขาติดตั้งธงสนับสนุนลิซ่าไปแล้วทั้งหมด สามสิบ ชุด นึกภาพตามนะ ธงลิซ่าสวยๆ ปลิวไสวรอบสนาม มันต้องเป็นภาพที่อลังการและอบอุ่นหัวใจมากแน่ๆ แอดนี่อยากบินไปเกาหลีไปยืนเชียร์กับทุกคนเลย ลิลลี่เขาทุ่มเทกันขนาดนี้ บอกเลยว่านี่คือพลังรักที่บริสุทธิ์ต่อลิซ่าจริงๆ น่ารักสุดๆ ไปเลย
และที่แอดฟินสุดๆ เลยก็คือ สาวเท่เสียงทรงพลังอย่าง Tate McRae ออกปากชมตรงๆว่าเธอรักมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar ของลิซ่ามาก งานนี้แฟนๆ Boss Liz ฟินกันทั่วหน้า เพราะไม่ใช่แค่แฟนคลับทั่วโลกที่หลงใหลในเสน่ห์ของ Rockstar แต่ศิลปินระดับโลกก็ยังอดใจไม่ไหว เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่าเต็มไปด้วยความจัดจ้าน เท่ แรง และกลิ่นอายแฟชั่นสุดล้ำ ซึ่งดูเหมือนจะตกหัวใจของ Tate McRae ไปเต็มๆ โอ้ อย่าบอกนะว่าต่อไปอาจมี collab ระหว่างสองสาวสายเต้นก็เป็นได้ ใครอยากเห็นบ้างยกมือขึ้นเลยจ้า
I love Lisa's music video, Rockstar. Sean Bankhead, who's my choreographer, did it, and he's just unbelievable. I think he's one of the greatest choreographers ever. So obviously that video was incredible, and she looks
ปิดท้ายด้วยโมเมนต์สุดคิ้วจากน้องๆวัยรุ่นทีม Star Music จากเมืองอาเวอร์ซาประเทศอิตาลี น้องๆเขาเอาเพลง Rockstar ของลิซ่ามาใช้แสดงเต้นริมถนนกันแบบจัดเต็ม ลองนึกภาพเด็กๆ เต้นกันสุดพลัง ท่าสวยๆ เป๊ะๆ ตามจังหวะเพลงของลิซ่า บอกเลยว่าน่ารักมาก แถมแฟนแฝงฝั่งอินเตอร์นี่เขาคลั่งรักลิซ่ากันแบบไม่เกรงใจใครเลยนะ แอดเห็นแล้วก็ยิ้มตามเลย มันอบอุ่นใจที่เห็นลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกจริง ๆ ทั้งหมดนี้คือโมเมนต์น่ารักน่ารักจากแฟนๆลิซ่าทั่วโลกที่แอดเอามาฝากวันนี้ แอดรู้สึกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่เป็นเหมือนแสงสว่างที่จุดแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ การจัดโปรเจกต์ หรือแม้แต่การเต้นริมถนน มันทำให้เห็นถึงความรัก และความทุ่มเทที่แฟนๆ มีให้ลิซ่า แอดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หลงรักความสามารถและคาแรคเตอร์ของน้อง ทุกคนล่ะ รู้สึกยังไงกับโมเมนต์เหล่านี้บ้าง มาคอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องเล่าให้ฟังด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บาย